คุณผู้ชมนอกเหนือจากกรุงเทพมหานครนะคะ ในหลายจังหวัดของประเทศไทยก็มีการจัดงานสงกรานต์กันขึ้นแล้วนะคะอย่างที่สงขลาเนี่ยคึกคักค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็มาเลเซีย รวมถึงสิงคโปร์ก็ออกมาเล่นน้ำกันที่หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์นะคะ ขณะที่คนที่จะไปเล่นน้ำเนี่ยต้องเตรียมเงินไปพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจะต้องไปซื้อน้ำแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถุงหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แต่ว่าแม้จะต้องจ่ายขนาดนี้นักท่องเที่ยวก็พร้อมที่จะจ่ายค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ที่อำเภอหาดใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ โดยเฉพาะที่ถนนเสน่หานุสรณ์หน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าซึ่งเป็นย่าน Walking Street ของเมืองหาดใหญ่ค่ะ ก็มีการจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เมษายนนะคะ แม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่บรรยากาศงานสงกรานต์ของหาดใหญ่อย่างเป็นทางการ แต่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ถนนทั้งสายเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนไทย ชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ ออกมาเล่นสาดน้ำกันอย่างเนืองแน่น ล้นถนนเลยนะคะ รวมไปถึงหน้าโรงแรมนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันสนุกสนานค่ะ มีทั้งปักหลักเล่นน้ำริมถนน แล้วก็เช่าเหมารถตุ๊กๆตระเวนเล่นน้ำ รวมทั้งเดินเที่ยวเล่นน้ำภายในงาน แล้วก็ร้องเล่นเต้นรำหน้าเวทีนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะคึกคักมากๆ ในขณะที่น้ำที่นำมาใส่ถังขายกับนักท่องเที่ยว ราคาก็พุ่งสูงถังละ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็บางร้านเนี่ยขาย หนึ่งพัน บาท ถ้าเติมใส่ปืนฉีดน้ำกระบอกนึงเนี่ยต้องจ่าย ยี่สิบ บาทนะคะ แต่ไม่เป็นไรนักท่องเที่ยวบอกว่านานๆจะมาเล่นทีก็ยังเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็คนที่รับเติมนี่บอกว่าเติมแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
นักท่องเที่ยวน่าจะเล่นน้ำสงกรานต์กันไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยวันนี้ซึ่งจะเข้าสู่งานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์อย่างเป็นทางการค่ะ เล่นกลางวันอาจจะร้อนหน่อย แต่ว่าเล่นกลางคืนนี่คือคึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะ
สนุก ใช่ คือกลางวันช่วงนี้มันร้อนมากจริง ๆ บางคนบอกว่าครีมกันแดดอาจจะเอาไม่อยู่ เล่นกลางคืนเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไร
ค่ะ
ครับ
อืม
นะไม่ต้องห่วงอย่างน้อยคืออากาศสบายๆ เล่นได้แบบเต็มที่เลยไม่ต้องห่วงแดดนะครับ
ค่ะ อืม